สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ Senior Sales ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ 2 แล้ววันนี้เราอยู่กับช่องโอ๊ตรถมือ2นะครับ เป็นช่องที่รวบรวมรถครอบครัว รถ PPV SUV มือ 2 สภาพสวยคัดเกรด A ที่เยอะที่สุดในโซนมีนบุรีและสุวินทวงศ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาดู Isuzu Mu-X ตัวรุ่น Active นะใครที่หา Mu-X Gen นี้อยู่นะครับ เรามีเข้ามาแล้วคันล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงแถมเลขไมล์น้อยด้วยนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์90,000 โลนะครับ เปิดราคาก็ไม่ได้แรงราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไป 300,000นะครับ แล้วก็ยังได้เป็นตัวรุ่น 1,900 Active ปี 2022 ด้วยนะ อายุรถประมาณแค่ 4 ปีเท่านั้นเองนะครับ ไมล์90,000 โลคันนี้นะครับ เป็นหนึ่งทางเลือกเป็นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ใครที่รออยู่นะครับ ดูรายละเอียดเต็มๆในคลิปนี้ได้เลย ผมบอกเลยว่ารถสวยเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาเลย คลิปนี้คือเห็นกันแบบเดิมๆเลยนะครับ รายละเอียดรถเป็นไงเดี๋ยวดูกันได้ในคลิปนี้ แล้วถ้าใครออกรถได้ค่างวดเท่าไหร่ก็ติดตามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เบอร์ติดต่อยังคงเบอร์เดิมครับ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับสำหรับตัวรุ่นนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะตัว Active เครื่องยนต์ 1,900 นะครับ อันนี้คือดูสภาพรอบๆตัวรถก่อนให้ดูเลยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ ภายนอกสีบรอนซ์นะครับ คันนี้ภายในได้เหมือนตัวท็อปเลย คือได้เป็นสีน้ำตาลนะ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ คือปกติแล้วอ่ะตัวรุ่น Active อ่ะเขาจะได้ภายในการตกแต่งเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ คือเป็นสเปค standard เลยของเขาว่าง่ายนะครับ แต่คันนี้ภายในสีน้ำตาลสวยมาก ใส่จอ Android อะไรมาด้วยมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ อันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ แล้วรถรอบคันก็ไม่ได้มีแบบการไปชนหนักอะไรมานะ จากสภาพที่รับแรกเข้ามาสำหรับคันนี้นะครับ ราคานะครับ ป้ายแดง1,100,000โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 819,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ 819,000 บาท ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับฟรีดาวน์ทุกอาชีพจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,900 กว่าบาท ตีกลมๆว่า 14,000 สำหรับคันนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันว่า สภาพภายนอกภายในเป็นยังไงสวยมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเลยนะ จะเป็นดำเงานะครับ แล้วก็ได้ไฟที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ดำเงานะครับ กันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีบรอนซ์นะ ด้านนี้อาจจะต้องเก็บงานนิดนึงนะครับ มันเป็นชิ้นส่วนที่เขาตกแต่งเพิ่มเติมมาตรงนี้นะ เดี๋ยวต้องปรับสภาพให้ใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ชนหนักๆอะไรเข้ามานะ ไม่มีการชนหนักเข้ามา ฝากระโปรงก็ยังสียังโอเคอยู่ เดี๋ยวไปล้างขัดสีเพิ่มเติมให้นะครับ ขอบคิ้วซุ้มล้อ ถ้าเป็นด้านนี้ก็สภาพสมบูรณ์ไม่ได้เบียด ไม่ได้คูดอะไรมานะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแม็ก 17 นิ้วยางปี 23 นะ ได้ยางของ Bridgestone นะ ยางปี 23 นะครับนี่ให้ดูเลยยาง Bridgestone ปี 2023 แล้วก็ช่วงล่างครับตามนี้ซุ้มล้อสภาพสวยหมด แชสซีอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะสำหรับคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรต่างๆมาให้ครบเลยนี่มีแถบด้านข้างเจ้าของเดิมไปใส่มาให้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแต่อยู่ตรงนี้นี่ กระจกมองข้างอยู่ตรงนี้ จะเป็นดำด้านนะ จะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตัวรุ่น Active นะ โอเคนะครับคันนี้819ผ่อน 14,000 ไม่แพงครับคันนี้จากสภาพนะครับแล้วก็กระจกยังเป็น part เดิมนะติดฟิล์มมาให้ครบเลยนะครับนี่ดูเลยเดี๋ยวต้องไปปรับสภาพไปล้างไปขัดสีเนาะด้วยความที่รถเพิ่งเข้าร้านอาจจะดูมีริ้วรอยมีรอยขนแมวแต่ตัวรถเนี่ยเราการันตีเลยว่าเดิมทั้ง body แล้วก็ตัวแชสซีตัวรถ นะครับ เดิมๆหมด นะติดต่อเข้ามาได้เลยนัดหมายเข้ามาดูรถได้เลยนะผมอยู่ที่นี่นะครับบริษัทเพชรยนต์เห็นไหมเพชรยนต์เสรีไทย68มีนบุรีกรุงเทพอันนี้เป็นสาขาแรกนะสำนักงานใหญ่ นะครับสนใจก็นัดดูรถได้เลยคันนี้จอดอยู่ที่นี่เองนะฮะมาดูตัวรถกันต่อนะครับคันนี้ได้อะไรบ้างด้านท้ายนะครับมีไฟเบรกดวง3นะครับกระจกบานหลัง part เดิมแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยตัวไฟเบรกตรงนี้จะเป็น LED นะครับแล้วก็เจ้าของเดิมนี่ไปใส่ ตัวขอบคิ้วท้ายตรงนี้ นะเป็นของแต่งนะใส่เพิ่มเติมมาให้นะครับ สวยๆ นี่เขาไปน่าจะเปลี่ยนมานะชิ้นนี้ นะครับน่าจะมีการแต่งเพิ่มเติมแล้วก็ใส่ scuff plate กันรอยเพิ่มเติมมาให้นะครับรวมถึงตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคันนี้เจ้าของเดิมเขาไปใส่มาครบเลยทั้งหน้าทั้งท้ายนะครับ ก็ทำให้รถมันดูเต็มขึ้น นะทำให้รถมันดูเต็มขึ้น ส่วนฝาท้ายคันนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับยังเป็น manual ธรรมดาอยู่ นะพอเราเปิดเข้ามาก็ เขาใส่พรม กันรอยมาให้นะครับเนี่ยกันรอยตัวนี้ นะน่าจะผ่านการใช้งานมาอยู่แต่ตัวสภาพพรมอันเดิมเนี่ยยังสภาพดีอยู่เลยนะ นี่มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะครับมีช่องเก็บของตัวเบาะ อะไรต่างๆก็ถือว่าสภาพดีนะด้านหลังเดี๋ยวผมขออนุญาตพับเบาะนิดนึง โอเค อันนี้พับให้ดูเลย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคราบเลอะนะรถมันยังไม่ได้ล้างนะครับอันนี้ผมมารีวิวให้ดู นะครับคร่าวๆนะครับรถเข้าใหม่ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ครูน็อตนะครับ ตามตะเข็บต่างๆของเดิมนะครับตรงนี้ ของเดิมหมดเลย แล้วก็ประตูท้ายตัวแผงท้ายด้านใน ริ้วรอยไม่มีนะ มีก็เล็กๆน้อยๆรถไม่ได้เฉี่ยวชนหนักๆอะไรเข้ามาอยู่แล้วนะครับเนี่ยคันนี้น่าสนใจนะครับใครที่หา MU-X โฉมนี้นะครับเดี๋ยวคันนี้เราปรับสภาพให้นะปรับสภาพแล้วก็นอกจากการปรับสภาพตัวรถเนี่ยเรา เรา มีอย่างอื่นให้อีกเดี๋ยวดูนี้นิดนึง ตรงนี้คราบเลอะนี่เช็ดออกได้นะครับพวกเนี้ยคราบเลอะเราเช็ดออกได้หมดอยู่แล้ว นะครับคันนี้เดี๋ยวพอจบคลิปเนี้ยเอาไปปรับสภาพไปตรวจรถจากบริษัทชั้นนำที่รับตรวจรถมือสองนะครับแล้วก็เรื่องโปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะครับผมมีให้แน่นอนนะครับทั้ง ส่วนลดในวันรับรถส่งรถสไลด์ฟรีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับภาษีพรบดูแลให้มีบริการฉุกเฉินมีให้นะครับแล้วยังมีประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะยังไงก็ฝากติดต่อพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับรถครอบครัวนะโทรมาหาผมได้เลย 0984465222 นะครับนะอย่าช้านะรถมีคันเดียวคันนี้นะครับทีนี้เรามาดูภายในกันต่อ มาดูภายใน เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ 90,000 โล นะ ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้ 90,000 โลนี่ดูสภาพเห็นไหมไมล์ 90,000 โล ตัวรุ่นนี้ก็พวงมาลัยก็ยังไม่ได้เป็น multifunction นะครับเป็นแบบนี้เลยตัวพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์แอร์ด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับไฟหน้าเปิดปิดสูงต่ำได้นะ ส่วนหน้าจอคันนี้ ได้จอ Android นะ จอ Android ติดเพิ่มเติมมาจอ Android อันนี้นะครับแล้วก็มันจะมีกล้องมองหลังมาให้วิทยุโหมดฟังก์ชันพื้นฐานระบบนำทาง Navigator เชื่อมต่อได้หมดแต่นี่มันต้องเชื่อมต่อเหมือนจะต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะ โอเคนะครับ แอร์ก็เย็นอยู่นะนี่ขนาดเปิดเบาๆนะถือว่าเย็นอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูกองแอร์ดู แอร์ให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่แค่นี้ก็ถือว่าเย็น มีช่องจ่ายไฟ power outlet นะครับเกียร์อัตโนมัตินะ6 speed นะฮะ มี นี่ครับ Auto Start Stop นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันมีมาให้และที่สำคัญคันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้ามาเลย นะแล้วก็รวมถึง auto brake hold มาให้นะครับ นี่มีฟังก์ชันนี้มาให้มี option นี้มาให้นะครับ ที่เหลือรายละเอียดอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวไปล้างไปปรับสภาพเพิ่มเติมให้เท่านั้นเองภายในตัวเบาะอะไรต่างๆก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาล นะเบาะหนังนะ เดี๋ยวไปล้างไปฟอกไปทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับรับประกันว่าได้รถสวยและดีไปใช้แน่นอนสำหรับคันนี้ นี่ ดูสภาพต่างๆกระจกทุกอย่างอะไรต่างๆ part เดิมหมดเลย นะครับเบาะเบิกโครงสร้าง สีนี่ยังไม่ได้เก็บงานสีเลยนะครับของเดิม นะครับใครที่งบหารถครอบครัวแบบงบไม่ถึง 900,000 นะครับแบบประมาณสัก700,000ปลาย 800,000 นะเนี่ยลองดูคันนี้ได้ นะครับน่าใช้เหมือนกันนะ จากเจ้าของเดิมตรงเนี้ยถ้าใครไม่เอาก็ให้เราเอาออกได้นะตัวพรมเข้ารูปอันนี้มันหมดสภาพแล้วนะครับเพราะว่าเขาปิด cover กันในตัวพื้นพรมเดิมตัวรถไว้ให้นะครับนี่ก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็ตัวเบาะต่างๆเขาก็ไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาให้แล้วเช่นกัน นะเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วเขาใส่มาให้เลยเบาะหนังสภาพสวยๆตึงๆแบบนี้นะเพดานเองก็ไม่มีคราบยันคราบริ้วรอยมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งเลย3แถวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพับเบาะนิดนึงให้ดูด้านหลัง ดูเบาะด้านหลังนะครับ เห็นไหม ตัวเบาะ พับปรับได้นะครับ เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้เก้าอี้ก็ ไม่มีพวกรอยสนิมเม็ดสนิมขึ้นนะ ไม่มีจมน้ำมานะครับ อันนี้คือเราการันตีให้อยู่แล้วนะครับ นะในงบประมาณ 800,000 คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือก ผมแนะนำเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะ 819,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 14,000 ผมตีกลมๆนะ ตีกลมๆว่า 14,000 รายได้ 30,000 บาทจบคนเดียวได้เลยครับนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทักทายได้ก่อนที่รถจะติดจองนะครับ ไม่อยากให้ช้านะครับ ใครที่เห็นเฮ้ยถูกใจนะครับเนี่ยรถสภาพดู ผมให้ดูแบบรายละเอียดทุกซอกทุกมุมจริงๆนะรถไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำไม่มีเลย โครงสร้างเนี่ยเห็นไหมสนิมไม่มีขึ้นเลยนะครับ ถ้ารถชนหนักพลิกคว่ำมานะครับ โครงสร้างมันจะไม่เดิม นะแต่นี่คือเรารับประกันเลยนะ ทางเพชรยนต์เรารับประกันเลยว่ารถโครงสร้างเดิมทั้งคัน นะเราออกใบ cer ให้ด้วยนะครับ เรามีใบรับประกันให้นะครับ มีประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ นะและแถมมีโปรโมชั่นจากผมไปด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นะสำหรับ Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 Active ปี 2022 คันนี้นะ น่าใช้งานนะ ปี 21 นะครับ ปี 21 22 นะครับ น่าใช้งานสำหรับคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินไมล์ 90,000 โล 819,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 14,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง มีชนหนักมาไหม เดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ DDI Blue Power นะ ฝาสีน้ำเงิน 1.9 ลิตร 150 แรงม้านะครับ อันนี้ให้ดูสายพานนะครับ สายพานหน้าเครื่องนะ ตัวท่อต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยดูฝาเครื่องด้านข้าง แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเยอะไม่มีซึม นะ ไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกรองนะเนี่ยลมจะโฟอากาศจะโฟเข้านี้ กรองอากาศเข้าไปที่ตัวเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบนะฮะนี่เลยนะ สภาพ หม้อนงหม้อน้ำสภาพเดิมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของตัวหม้อลมเบรกอยู่ด้านหลัง สภาพอุปกรณ์ต่างๆ ยังถือว่าสภาพสมบูรณ์เหมือนกัน กล่องควบคุมระบบ ABS นะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวรถเนี่ย ตัวคานด้านในเม็ดอาร์คเนี่ยยังกลมคมแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยนะ รถไม่มีการเฉี่ยวชนหนักๆมาอยู่แล้วนะครับ ฝากระโปรงก็ part เดิม เม็ดอาร์คกลมคมชัดเจนนะครับ โครงสร้างเดิม รูน็อตรูกลมนะครับ ตรงนี้คราบพวกนี้เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคราบจากการใช้งานจริงๆนะ พวกรอยกดทับตัวคราบยางพวกนี้ นะครับ ส่วนแผ่นเพจตัวรถนี่ ตอกหมุดสีดำ รหัสเครื่องยนต์ RZ4E-TC อันนี้คือของเดิมแล้วก็ตัวโครงสร้างเดิมเหมือนกัน โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะ หัวน็อต หัวน็อต ฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยแบบนี้ แล้วก็โครงสร้างตรงนี้ครับ เดิมเช่นกัน ส่วนแบตเตอรี่คันนี้ได้ FB แบตเตอรี่เหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะ เดี๋ยวเราเช็คไฟให้อีกทีนึงนะครับ น่าจะเพิ่งจะเปลี่ยนมาปลายปีนี่ยังถือว่าใหม่อยู่เลยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับรายละเอียดในห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวฝากระโปรงเองก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใดๆนะครับ ซีลเดิมบางๆนะ หัวน็อตรูน็อตพวกนี้เดิมหมด โอเคนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ ใครที่ อยากได้หรือต้องการรถมือสองรถครอบครัวมือสองไว้ใช้งานนะครับ ลองมาดูคันนี้ได้นะครับ ได้เป็นตัว gen ปัจจุบันเครื่องยนต์1,900นะครับดีเซลไมล์90,000 โลนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงด้วยนะ800,000กว่าบาทนะครับ819,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ยอดจัดตามนี้ผ่อนเริ่มต้น 13,900 ตีกลมๆว่า 14,000รายได้ผู้เช่าซื้อขอ 30,000 จบคนเดียวได้เลยนะครับ หลังหักภาระนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วม สนใจรีบตัดสินใจ เบอร์ผมขึ้นให้แล้ว 0984465222 ID Line OAT 667 จะโทรจะทักแชทกันมาได้ ทักเข้ามาได้เลย รถคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ถ้าจะเข้ามานัดดูรถก็โทรหาผมนัดวันเวลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรถคันนี้ไปปรับสภาพอีกทีนึง รับรองออกมาสวยเหมือนใหม่แน่นอน ใครสนใจรีบตัดสินใจ รถคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไว้ด้วย ใครที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปผมนะ ไปที่หน้าโปรไฟล์หน้าช่องแล้วกดติดตามไว้นะครับ ช่องนี้จะรีวิวรถครอบครัวเฉพาะเลยเป็นอีกหนึ่งช่องเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ